ทางบ้านอ้อม ไม่หล่อไปไหน ตาบ่ดี มันมีข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า
ครับ
เอาจังซี่แหละบ่ มื้อเช้าทำไม
โอ้ย มื้ออื่นเขาบ่อยู่
ตา มื้ออื่นบ่อยู่
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าสิเบิ่งให้ดอก
บ่ยากเดี๋ยวผมเห็นอยู่นี่ ข้าวเหนียวก็ไฮ่เดียวนี่
ก็เทข้าวเหนียวแล้วเขาจังไปเกี่ยวข้าวเจ้า มันจะเกี่ยวปนกันได้ตา
บาดนี้รถเทมีบ่
รถเท
บอกอีตุ๊กเขาก็ได้นี่
บอกอีตุ๊กก็ได้นะ รถเทผมก็มีคันเดียว
เออ คันเดียว มี
บอกอีตุ๊กไผ
นี่ตุ๊กๆ เพิ่นก็แล่นนี่ พ่อใหญ่จ้อยนี่เพิ่นก็แล่นอยู่
พ่อใหญ่จ้อยน่ะแม่ง
แล้วมาแล่นแล้วไงนี่
แล่นของหนู ของหนูใหญ่นี่แหละ
เทบางเดียว
โอ้ย กะเทน่ะ ข้างบ้านน้องอ้อมนั่น เพิ่นคิดยากตาเพิ่นไปเห็นหง
เออ มันบ่ได้ยาก บ่ได้ลงไปเบิ่งนำเขาดอก
บ่ได้ไปเบิ่งนำเขาดอก โอ้ โอ้ <laughs> เออ ฟาดลง นี่แหละแนวกินข้าวเฮาตา อ่ะ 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 <laughs> ยายหล่ออยู่ไส
บ้าน
คือบ่มา ผ้าปูมีแล้วบ่
มีแล้ว
นี่แม่ ปูอยู่นี่แม่
มีแล้ว ปูแล้ว
จ้า อย่าไปขวางทางรถเขาลงไปน่ะ เขาเทให้ดีคือหยังนี่ เสร็จแล้วเขาเกี่ยวข้าวเจ้าต่อเลย บ่พอมือตา อย่าคิดยาก เดี๋ยวหลานดูให้ บุกเขาจะดูให้ เขาฮู้จักข้าวเหนียวข้าวเจ้า บ่มีปน ใครเป็นบ้าเปรียวข้าวเจ้าปนข้าวเหนียว มีแต่ตาล่องตัว แม่นบ่
แม่น
<laughs> ไปกินหลายนาอยู่บ่มื้อนี้
รถเพิ่นจ้ำได้บ่
จ้ำหยัง
รถเท่เลย รถนี่แหม
นี่บุกจังพี่ พุ่น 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 เออ ลงขี้ตม เทได้นั่นน่ะ เขามีหม่องเท
รถ รถ รถ
มันย่านรถเทเข้าให้เพิ่นบ่ได้
เทได้ ดำได้ละ ดำ
โอ้ ได้ ดำบ่
ได้ ได้
มา ปันกันบ่ เอาตัวน้อยนี่ไป นะ ไปนั่งตอดปอดอยู่ บ่ได้กินนมเด้อ หนุนโทรไปบอกเนี่ยน่ะ ย่างมาเด้อ ว่าซั่น ยังอยู่อยู่ นั่งอยู่นำกันสองคน ตาไปจั่งใดได้ ไปได้อยู่บ่
ได้บ่
บ่ได้นะ มันเอียง จับมันดึงไว้นั่นล่ะจอย โอ้ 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 เอ้า เออ
โทษแล้วหมาคาบเด้อ
เออ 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 สนุก เอ๊ะ มันมาอยู่เป็นฮังเลยตัวนี้ <laughs> ทำไม หืดขึ้นคอเลย เบิ่งตาไหวนะ <laughs> มุกเมื่อยล่ะ นี่ นี่ นี่บุก เออ นี่ตรงหน้า เออ ตรงหน้า เออ หมาคาบหนีนะจอย จอย หมาจะคาบหนีใส่หน้ารถก่อน เออ พูดติ ตาไหวแม่ เบิ่งตาไหว แบกไม้ก่อน มานี่ มานี่ แบกไม้ก่อน เออ เมิดไปถอดเกิบไปไสล่ะ สมบ่มันกินข้าวคักข้าวแน่ เออ ตาไหวแบกไม้บ่ได้ เอ้ย เขาก็ไล่ควบคักๆ เบิ่ง <laughs> จนมันแห้งหมดแล้ว เออ โอ้ ลูกมือ เออ
หนูควง หนูควง
หนูควง มา ไม่ไหวแบกไม้ถ่า มันเอาไปเก็บไว้ของมัน บ่ลืมแล้ว มาแล้วมาเยือนจิข้าไป เออ ฮะ แล้วเขาจะลงข้าวเหนียวมาก่อน มันติดข้าวเหนียวมา มันจะไปปนข้าวเจ้าเพิ่น เพิ่นว่า นี่เพิ่นมาเว้าอยู่นี่ เพิ่นสิบ่ยอมเกี่ยว เขาบอกว่าเดี๋ยวก็จะดูให้ บุกเลยว่าจะดูให้เพิ่น มันบ่นั่นดอกยาย แดนข้าวเดียวบึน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  เห็นบ่นี่ ถ้ามันไม่หยุดตีหนูบ่ มันแล้วแต่โดนละสิ
เพิ่นบังอยู่แม่นบ่
แม่น ข้าวเหนียวเพิ่นกันให้น้อยๆ หนึ่ง แป๊บเดียว เพิ่นจะเอากองอยู่นี่ แม่น เพิ่นบ่เอาไป